ผมวา อานูวา กูวิงครับ แบ็กซ้ายจากสโมสรปัตตานี เอฟซี ครับ ซึ่งในวันอาทิตย์นี้เจอทีมบ้านเกิดครับ อย่าง เอฟซี ยะลาครับ ตอนนี้อยู่จ่าฝูงครับ แล้วก็ในความคิดของผม ผมเชื่อว่ามันก็ไม่ได้ง่ายครับ แต่ก็จะพยายามโฟกัสวิธีการเล่นของทีมครับ แล้วก็ความพร้อมของทีมตอนนี้ 100% ครับ ทุกคนซ้อมกันหนักมากเพื่อแมตช์นี้จริงๆครับ เพื่อจะไปเอา 3 แต้มกลับมาเพื่อชาวปัตตานีแล้วก็สโมสรปัตตานีครับ จะพยายามครับ แล้วก็ในความพร้อมส่วนตัวของผม ผมก็พร้อมมากครับ จะพยายามเก็บ 3 แต้มให้ได้ แล้วก็จะทำหน้าที่ให้ดีที่สุด แล้วก็จะช่วยทีมให้ได้มากที่สุดครับ แล้วก็สุดท้ายนี้ผมฝากถึงแฟนบอล แล้วก็เชิญชวนแฟนบอลปัตตานี เอฟซี แล้วก็พื้นที่ใกล้เคียง เข้ามาชมเข้ามาเชียร์กันเยอะๆนะครับ เราจะประสบความสำเร็จไปด้วยกันครับ ครับ ขอบคุณครับ